เมย์จ๋า สวัสดีลูก เมย์จ๋า เพิ่งตัดหญ้ามา ครับแล้วก็ มาส่งเมย์เข้านอนก่อน เมย์จ๋า เมย์เอ้ย เมย์จ๋า เดี๋ยว กิน อาหารนี่หน่อยไหมอ่ะบำรุงอีก อ่า กินได้ กินเลยครับ แซ่บๆ อาหารว่าง เมย์จ๋า เมย์จ๋า ฝันดีครับกินให้อิ่มกินเยอะๆนะครับฝันดีนะครับ